สวัสดีครับกับผมนายณัฐพงษ์ชุมภูผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่องแม่ วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบ้านร่องแม่ และโรงเรียนในเครือข่ายนะครับ วันนี้เป็นการทดสอบชุดแรกนะครับของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ของนักเรียนชั้นป .3 จะเห็นได้ว่านะครับนักเรียนของเราจะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยกระบวนการโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือ ข้อสอบแต่ละข้อนั้นจะ มีตัวชี้วัดนะครับและก็มาตรฐานกำกับนะครับและแต่ละข้อก็จะมีกระบวนการของบูมมาเกี่ยวข้องเช่นข้อนี้นะครับเป็นการคิดวิเคราะห์ หลังจากนักเรียนทำข้อสอบแล้วนะครับนักเรียนจะต้องกาลงไปในกระดาษคำตอบเสมือนจริงนะครับมีการคุมสอบนะครับ ของครูผู้สอนนะครับเสมือนจริงนะครับด้วยกัน2ท่านด้วยกันนะครับจะทำให้ผลการทดสอบออกมานั้นได้ มาตรฐานและมีคุณภาพและครูสามารถนำแบบทดสอบนั้นไปใช้ได้จริงนะครับซึ่งการ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านร่องแมดนั้นได้ผลจริงมา 3-4 ปีนะครับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าระดับประเทศทุกด้านนะครับและเป็นระดับต้นๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 เพราะฉะนั้นกระผมนะครับอยากแนะนำครูที่ใช้โปรแกรมนี้ด้วยว่านะครับ1เลยนะครับคุณครูจะต้องให้นักเรียนทดสอบเสมือนจริงนะครับมีการคุมสอบเสมือนจริงและนำผลใต้ตารางนะครับไปใช้ในการแก้ไขปัญหายกตัวอย่างเช่นข้อไหนที่ นักเรียนทำได้น้อยที่สุดคุณครูก็ต้องย้อนกลับไปในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการของครูนะครับด้วยกระบวนการของโรงเรียนของท่านหลังจากนั้น1เดือนเราก็จะมาพัฒนานะครับมาทดสอบว่าท่านพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ไปมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ขอจบการนำเสนอการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ตามแนวทางของโรงเรียนบ้านร่องแมดด้วยโปรแกรม AITP NT ครับสวัสดีครับ